มาในชุดลุยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ออกนอกสถานที่แต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดหยัง คำเล่าคำลือแล้วก็เป็นจริง ใบก้ามปูนะครับหรือใบชำฉา เป็นใบไม้ที่มีธาตุอาหารสูงสำหรับพืชต่างๆย่านนี้มีใบก้ามปูเยอะมาก ก็เลยถือโอกาสมา ทำความสะอาด <laughs> เก็บใบก้ามปูครับพี่น้อง ขายได้สำเร็จเลยพี่น้องเอ้ยใบก้ามปูเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้ออกให้หมดเลยแถวนี้ เนี่ย ได้ให้หมดเลย ได้ออกแล้วเก็บใบก้ามปูหญ้าพวกนี้ก็ไปทำปุ๋ย โอ้น้ำมันลดเร็วดูดิ วันนั้นน้ำยังเต็ม นะครับเขาเรียกว่าเขื่อน เขื่อนคนชุมนะครับตรงนี้นะเขื่อนคนชุมนี่คือวัดบ้านทุ่งกระโดน แถวนี้ใบใบก้ามปูเยอะนะครับใบก้ามปูเยอะมากนะต้นชำฉา เต็มหมดเลย เมื่อก่อนนี้ต้นพวกนี้เขาจะเอาครั่งมาปล่อยเนาะมันเป็นเด็กอะ ครั่งมาปล่อยแล้วก็เก็บครั่งแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีครั่งเนาะ โอเคนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้านะครับต้องการใบก้ามปูใบชำฉา มักอะไรต่างๆ ติดต่อได้ที่ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มขอบพระคุณครับสวัสดีครับ